สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะ วันนี้โยก็เข้าป่ามาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ เก็บเลย ตอนนี้ลูกเขียวๆมันก็ยังมีอยู่เนาะเพราะว่าต้องรอประมาณสัก2 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะลูกใหญ่แล้วก็ลูกเขียวๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดกลับมาเนาะอันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ นะนี่เห็นไหม มือแดงเชียว อันนี้ลูกก็ยังไม่ค่อยใหญ่เต็มที่นะ มันก็จะยังมีแบบว่าลูกที่แบบเป็นสีเลือดหมูเลือดหมูอยู่ยังไม่ได้ดำสนิทเนาะ เห็นไหมอันนี้ ทีนี้ก็เก็บแล้วก็เลือกได้แล้วนะคะ เลือกได้แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะแบบว่าไม่ได้เรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เก็บเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะได้แค่ถังเดียวก่อน นั่งเล่นๆไปเนาะ นี่แหละเป็นนี่บรรยากาศในป่า วันนี้ก็จะล่มทั้งวันไม่มีฝนนะ เก็บได้ทั้งวันแหละนั่งเล่นไปในป่าเนี่ย ฟังเพลงฟังวิทยุฟัง YouTube ไปพี่น้อง มีอาหารการกินมีร่ม มีพัดลม มียารักษาโรคมีถุงมือ อุปกรณ์ต่างๆรถจอดอยู่ข้างนอก อันนี้ติดถนนเลยนะป่าเนี้ยแล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างดกมาก ดกมาก นี่เราก็เอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ป่าที่มันเกิดขึ้นเองนะคะในป่าที่เรา สามารถที่จะเข้ามาเก็บได้เนาะ แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมาสวีเดนแล้วก็จะมาเก็บไอ้บลูเบอร์รี่นี่แหละ รับจ้างเก็บกันผลไม้ป่าในสวีเดนนะ ดูดิ ตอนนี้ลูกมันกำลังแบบแบบ กำลังดกอะ่ะ แล้วก็กำลังแบบติดลูกกำลังได้ฝนได้แดด โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง เย็นสบาย มีกาแฟนะ มีขนม มีกับข้าวแบบน้ำพริกอร่อยอร่อยนั่งกินคนเดียวทำไมถึงเก็บคนเดียว เพราะว่า เก็บคนเดียวแล้วคือเราอยากจะกลับตอนไหนก็ได้ เหนื่อยก็กลับ ถ้าเกิดเราอยากจะอยู่ถึงนู่นนะ3 ทุ่มเราก็อยู่ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะ นานหน่อยเพราะว่าเป็นถังแรกเนาะอาจจะนั่งคัดเองเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ลุงไม่ได้มาด้วย ลุงไปธุระไปส่งตุ๊กตา ทักตุ๊กตาไว้ แล้วก็ให้เขาไปส่งที่ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปช้อปปิ้งเราก็จะอยู่นั่งเล่นในป่าฟังเพลงฟังอะไรไปพี่น้อง นี่ก็ ค่อนข้างจะ ยุงก็ไม่มีเพราะว่าใช้สเปรย์นี่สเปรย์ตัวนี้ที่เราใช้อยู่ตรงนี้ กลับเมืองไทยแล้วก็เอาสเปรย์ตัวนี้มาด้วย อันนี้ช่วยได้ แมลงยุงบินแบบ ไม่เข้าใกล้เลยพี่น้อง เสียดายที่แบบไม่ได้ซื้อมาหลายอันนี่พี่น้องแนะนำ
แต่เราก็จะทำเองด้วย
ไอ้นี่พัดลมที่มันห้อยคอเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาเข้าป่าได้พี่น้อง แต่เราต้องมีแบตเตอรี่นะ มันจะแบบ สบายมาก เวลาเราเหนื่อยเวลานั่งพักกินข้าวเนาะแล้วมันก็จะปรับระดับได้ เอามาซื้อมาจากเมืองไทยอันนี้ โอ้ดีจังเลย เย็นสบาย แล้วก็ไอ้พวกแมลงพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมาเกาะหูเรา ไม่ค่อยมาบังหน้าบังตาเราเนาะ เออดีอันนี้ดี ปรับระดับได้เบาแรง แล้วก็แต่เราจะเข้าป่ามาเราจะต้องมีแบตเตอรี่เนาะ เวลามันหมดแบตเตอรี่ เราต้องเอาแบตเตอรี่มาด้วยนะคะ ไอ้พวก power bank อะไรพวกเนี้ย ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะย้ายป่า อันนี้เต็มถังหิงเต็มถังแล้ว แล้วเดี๋ยวจะย้ายป่าไปอีกที่หนึ่ง วันนี้คงจะไม่ได้เก็บอะไรมากมาย แค่มาแบบ surf surf ดูเฉยๆเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบายสู้ๆนะคะ แล้วกลับพบกันใหม่ค่ะ